ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาช่วยงานครับที่วัดก็มาเจอรถ แห่ซาวเนาะนะครับ ก็เป็น เก่าๆหน่อยนะครับ คันนี้จำความได้ตั้งแต่ผมเล็กๆนะ เขาทำแต่ก่อนเขาใช้ตู้เบสก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ใช้ด้านหน้าก็จะใช้เป็นตู้เบส F Horn นะครับ น่าจะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ เจ้าของรถไม่อยู่นะผมก็เลยถ่ายเลยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับผมนะ ก็เบสด้าแปดใบนะครับ เป็น F Horn นะครับ รถก็จะเก่าๆหน่อยนู้นตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับผมนะรถคันนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นงานช่วยครับ งานนี้น่าจะเป็นงานหางานหางานช่วยอะเนาะ นะครับ เพราะว่าเป็น บ้านของเจ้าของรถคันนี้เองนะครับ มีฮอนสองปากนะครับ เป็นฮอนสี่ไส้สองปากด้านบนแล้วก็เสียงกลางครับ ตู้เบสก็ขอบเหล็กนะครับ หูจับไม้นะครับ เป็น F Horn นะครับ ก็ยืนรอเจ้าของอยู่ตั้งนานนะครับ ก็ไม่เห็นมานะ สงสัยจะอยู่ข้างในศาลานะครับผมนะ ก็เลยมาแอบถ่ายนะครับ ตู้เบสสวยมากครับผม F Horn นะครับ นะ ในส่วนของด้านบนก็วางเสียงกลางไว้นะครับผมนะ เครื่องปั่นไฟก็จะเป็นดีเซลนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่ K นะครับ เครื่องปั่นไฟเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นตู้เบสสามใบนะครับ ด้านหลัง ส่วนตัวด้านบนก็จะมีอ่า ซี สองพันสอง หนึ่งเครื่อง แล้วก็ อ่า Modify พันนะครับ แล้วก็ขับเบสด้านหน้าก็จะใช้อ่าประดิษฐ์นะครับ บี พันนะครับ อ่า บี สองพันนะครับผมนะขับเบสด้านหน้านะครับผมนะ อันนี้ผมคิดว่านะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคอร์สใช้คอร์สดิจิตอลนะครับ น่าจะเป็นของโบ๊ทนะครับ มาจูนให้นะครับ ใช้คอร์สโบ๊ทนะครับผมนะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นตู้มอนิเตอร์ แล้วก็ตู้เสียงกลางด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น W นะครับ น่าจะเป็น ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับผมนะ แต่ผมเห็นต่อแค่ อ่า สามใบนะครับ อีกหนึ่งใบไม่ได้ต่อนะครับ ซี สองพันสอง ข้างบนจะมีสองแท่นนะครับผมนะ แท่นหนึ่งน่าจะขับกลางด้านหน้านะครับ อีกแท่นหนึ่งน่าจะขับเบียดด้านหลังนะครับผม แล้วก็มีหน้าลายด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ส่องดูก็เขาต่อแค่สามใบนะครับ ด้านหลังในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับ เครื่องปั่นไฟก็เป็นดีเซลแน่นอนแหละ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นกี่ K นะครับ เครื่องยนต์กี่สูบอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ทำแบบนี้ก็ดีนะครับ เวลาออกงาน เวลารับงานก็ไปงานได้สบายนะครับ ขับรถไป Speakon เขาไม่ใช้นะครับ เขาจะต่อสายเข้าด้านในตู้นะครับ นี่นะครับ ขยายก็จะประมาณนี้นะครับ ซี สองพันสอง ไม่ ซี สองพันสอง ก็ ซี หนึ่งพันแปด นะครับ ฝั่งโน้นฝั่งที่ติดหน้าลายนะครับผมนะ นะ มีหม้อดึงไฟด้วยเผื่อเสียบไฟบ้านเล่นนะครับ ก็ดีมากนะครับผมนะ ขับเบสก็ยังใช้ Power Amp MOSFET อยู่นะครับ บี สองพัน แรงๆนะครับขับ สิบแปด อ่าข้างละสี่ดอกนะครับ ไม่แน่ใจว่า สิบแปด หรือ ยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับ ข้างบนก็จะเป็นมีแหลมนะครับจรวดมีปากฮอนนะครับ เป็นเสียงกลาง เสียงกลางนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นดอกอะไรนะ แต่ดูจากด้านหน้าน่าจะเป็นดอก P นะครับนะนะคิดว่าน่าจะเป็นดอก P นะครับ ก็ ทำแบบนี้ไว้รับงานก็ถือว่าโอเคนะครับไทยแลนด์นะครับผมนะรถแถวกาฬสินธุ์นี่แหละนะครับ แถวบ้านผมเนาะ มาเจอจอดอยู่ก็เลยถ่ายเลยนะครับ ถามหาเจ้าของก็ไม่เจอนะครับผมนะนี่นะครับเหียซาวเอาไว้รับงานเครื่องไฟนะครับ วิ่งไปจอดก็ เปิดดังเลยนะครับ